ผมอันแคชแนลนะฮะ ก็นี่ part ที่ไหนอะ สิบเอ็ดป่ะ part หนึ่ง โอเคนะฮะ ก็เป็น part ที่สองนะก็จะตึงบวกตีด้วยเป็นไง ไม่ใช่บวกดิ ถูกเกมเป็นบวก โอเค ไข่ฟิกหมูเก็บไว้ที่บ้านดีกว่า เพราะผมทำที่ปั๊มเหล็กไว้ ไอ้ปั๊มทอง โอเค นัด บอกไว้ก่อนนะฮะ ผมก็ทำประตู อยากไปไหนก็ได้เสร็จแล้วนะฮะ ลงไปไหนก็ได้วาร์ปนะฮะ นี่ก็ประตูที่วาร์ปได้ น้ำตาที่ไหล ยังร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะ ตื้อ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 ใครกดไลค์กด subscribe ผม จะมีรางวัล ตอนเช้าทำ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตามเหรอ Enderman แล้ววันนี้จะมาปลุกกับ Enderman ก่อน เขาบอกว่าห้ามมองหน้านะฮะ วันนี้ผมจะมาหาเรื่อง Enderman เฮ้ย เอา มา โอ้ น่ากลัว อืม เอา กูฆ่าได้ Ender Pearl แล้วกูขับจริง อืม อืม ตีกลางบ้านแล้วกูตกใจ ตกใจ ตกใจหมดเลย โอ้ ตกใจ นี่ ที่ปั๊มของเรา ตอนนึงก่อนตอนแรกเลย ครั้งแรกฮะ ผมก็จะพาไปดู เขาเรียกอะไร ประตูไปไหนก็ได้นู่นไงนัด ผมทำให้คุณแล้วครับคุณนัด คอมเมนต์ใส่เขา ในคอมเมนต์ไหน บอก เฮ้ย ไม่ทำประตูไหนก็ได้เนี่ย นะ ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นให้ดูนะฮะ จะประตูไหนก็ได้ เรียบร้อย เป็นไง ลิฟต์ ลิฟต์ไปไหนก็ได้ โถ แน่จะข้ามไปฝั่งนี้ก็จะข้ามได้ โอ้ย คัน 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 คันขาเนอะ โอเค จะกลับไปฝั่งเดิมแล้วนะ โอ้ยโยโยโยดูนะฮะ จะพาขึ้นลิฟต์ โอเค ผมเต็มแล้ว อือ <laughs> อย่างน้อยมันก็เป็นหิมะ หึ ปล้นจากเยนเดอร์แมนมาให้นั่นแหละ นึกว่าที่ใจ อ่ะปลูกต้นไม้เพิ่มไหม โก โอเค ไป ไป มา part นี้จะทำอะไรดีโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวของผมใหม่นะฮะเอาโอเคผม ตัวนี้นะฮะ นะผมก็เปลี่ยน skin ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่ ต้องโหลดเอา map เอานะฮะแต่ผมไม่ได้โหลดนะฮะก็เราจะมาดูวิธีนะฮะ ก็แรกเลยออกจากตรงนี้ ไม่ใช่จากตรงนี้ กดเข้าตรงนี้เอาเลือกตัวนี้เลือกตัวนี้ ถ้าจะกดเข้าตรงนี้ตรงนี้เข้ารูปภาพตรงนี้ถ้าจะเปลี่ยนแกลเลอรี่ตัวไหนก็ได้ อ่าผมผมมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ที่โหลด skin ไว้ก็เลยเป็นตรงนี้ พอกดเข้าไปรูปอย่างนี้ก็จะมีให้ อืมมันแปลกกันตรงไหน อันนี้นะครับ อะไรกันมาโอเค ถ้าคนชอบอย่า กด sub ไอ้นั่นก็คนชอบ skin ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือ หรือกดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเค อุ้ย iron golem เกิดโอ้โหเป็นงานดีเลยเนี่ย โอ้ทองทองทองลืมลืม ลืมเลยเนี่ยเรื่องเนี้ยนะ ที่ฟาร์มเด็กกับพี่มาบอกเนี่ย iron golem ทนายทำไมนายเฮ้ย ทำเราสิมา อีเหล็กมาให้เรา ยังมีอีกเหรอเหล็ก เอาไปเถอะ เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้เก็บเหล็กใส่กล่องก่อน เอาฐานเถอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหล็กกูเหล็กกูหาย เหล็กหาย เหล็กไม่หายไปไหนหมดแล้ว เหล็กหายใครขโมยไปอย่าให้รู้นะ เหล็กหายเหล็กหายเหล็กหายไปหมดเลย แล้วก็มีแอกนะสิมา ปูบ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 ู เอ้าเอ้าตีเฉยยังไม่ตีอะไรเลยเอาไม่ตีอะไรเลยยังไม่ได้ตีอะไรเลยอืมอืมอืมมา ที่ฟาร์มเลเวลด้วยมา ฟาร์มเลเวล มา pickaxe อุ้ยเอ้ย โอ้ยโชคดีวะโชคดี เดินชนกูผิดเหรอ หัวใจ ยิ่งเด่นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตาฉันจะไหลออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ โอ้ที่ปั๊มของเรา เฮ้ยเฮ้ย iron golem นายเกิดอีกแล้วไง iron golem อุ้ยสองตัวเลยงานนี้สองตัวครับสองตัว ปั๊มเด็กได้พอดีเลยครับ เพื่อนมันได้เห็น เพื่อนของเจ้าไม่เห็นข้ากำลังฆ่าของเพื่อนของเจ้า ปรากฏว่าใครฆ่าใคร ก็ข้ากำลังจะฆ่าเพื่อนของเจ้าไง เฮ้ยถูกได้ไงอ่ะแชมป์ใหม่ครับโหปริศนาฟ้าแลบโคตรง่ายเลยอย่างเงี้ย <laughs> คนตอบคนถามกลายเป็นคนตอบ เถียนไปล่ะ โอ้ยคันวันนี้คันนั่นน่ะ คันมาสองรอบแล้วน่ะ โอเค วิธีเถื่อน เด็กแอคกุ วันนี้เราก็จะ เถื่อนเถื่อนตรงไหนดี กลางป่าเลยนะ เถื่อนเถื่อนตรงนู้นแล้วไม่มีใครเห็นเรา จิ๊บ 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 จิ๊บเอ้ยไม่ใช่ จิ๊บ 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 นะฮะก็จิ๊บ จิ๊บ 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 นะฮะก็เป็นอันที่เถื่อนสุดๆเลย กระจู้กระจู้กระจู้โอเครอเล่นนะ ทุบทิ้งก่อน โอเค ทุบทิ้งเดี๋ยวคอมเมนต์ด่าโอ้โหโดนฟ้องร้องอีกไม่เอาไม่เอาไม่ดี โอเค คอมเมนต์ ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้ง โก้ <laughs> ถ้าคนชอบอย่าลืม อันนั้น อันนั้นด้วย คอมเมนต์ใต้คลิปว่าเฮ้ยกูชอบอะไรประมาณนั้นนะ อืม นี่หกสิบสามกล่อง เอ้ย โอเค รอบเหอะ อันนี้ถ้าทำอันนี้เสร็จก็พอแค่นี้ละฮะ เฮ้ย pickaxe โอเค ลืมอีกอะ โอ้ย ลืมอีกอะ ตรงกลางเลยอะ
ไม่ใช่แค่แดดแต่ต้องเจอมลภาวะ
โอเค
แรง
โอ้ย คันคันคัน โอเค ข้างบนเต็มแล้ว ว่าที่จะสร้างตรงไหนตรงไหนตรงไหนดี เดี๋ยวขึ้นยังไง ขึ้นทางโน้นได้ไหมโอเค ขึ้นทางโน้นละ
ยงยุตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าเห็นรักคุณและควรจะทำร้ายคนที่รักคุณได้ลงคอนะคะคุณพา
ละครชุดแม่ของแผ่นดินร้อยฝากไว้ด้วยรักจันทร์ถึงพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาห้านาทีและสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพชรกลางไฟ คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกา
โอเคได้แล้ว ทัด เฮ้ย โหย ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย เจ็บนี้ขึ้นไม่ได้สิ อืม ขึ้นทางไหนดีทางนี้มาโอเคทางนี้ก็ทางนี้ครับ <laughs> ใครยังไม่ได้ตอบตอบเองเดี๋ยว โอเคทางนี้ครับ อ่าบอกไว้ก่อนเลยถ้าคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อกำลังใจช่วยผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บอกไว้เผื่อเวลาหมดนะ โอเค อ่าทำตรงนี้ ไม่น่าทุบท็อตตรงนั้นหรอกเลย โอเค ขอบคุณครับ